ได้เฮ้ยพี่บอล
อะไรอ่ะ
พี่เต้ยเป็นไรอ่ะ
เอาเมื่อกี้ยังบอกให้เอาน้ำให้กินดีๆอยู่เลยเป็นไรอ่ะ เขาลงก่อนเขาลงก่อนเขาลงก่อน
เฮียเป็นลมเหรอเป็นลมนานยังเนี่ย
ไม่รู้เดี๋ยวเมื่อกี้ยังบอกดีๆอยู่เลย
พี่เต้ยฟื้นพี่เต้ยตื่นดิ พี่เต้ยพี่ตื่นดิหนูเอาไม่ไหว โทรเรียกรถโรงพยาบาลไหม
สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้มาพบกับผมนะครับลุคใหม่นะครับเป็นลุคคนสวนนะครับทุกคนนะวันนี้จะพามาดูสวนที่ผมทำเองกับจานบอมสองคนนะฮะให้ดูเพื่อนๆก่อนเดี๋ยวจะทำคลิปเต็มให้ดูนี่คือหญ้าที่ปลูกกันเองดายกันเองหมดต้นไม้ปลูกกันเองทำเองหมดนะครับไม่จ้างเพราะว่าไม่มีใครรับจ้างนะครับเราก็เลยต้องทำเองแล้วมันมีคนหนึ่งที่มันสบายกว่าเขาในช่องนี้คือมันนอนตากแอร์เปิดแอร์ดูโอ้โหแบบเย็นสบายผมก็ตากแดดคือตอนนี้ประมาณเที่ยงไหมตอนบ่าย
บ่ายสอง
อ่ะบ่ายสองคิดดูว่าแดดตอนบ่ายประเทศไทยมันร้อนขนาดไหนฮะผมก็เลยจะให้มันนอนเฉยๆไม่ได้นะผมก็เหนื่อยดูดิเหงื่อเต็มตัวเลยก็คือเดี๋ยวจะแกล้งแดดร้อนๆอย่างนี้เป็นลมไหมนอนเป็นลมในสนามหญ้าอะไรเงี้ยคอยดูว่ามันจะกล้าออกแดดมาช่วยผมไหมหรือว่ามันจะยืนอยู่ในร่มแล้วพี่เต้ยเป็นไรพี่เต้ยเป็นไรก็จะประมาณนี้ทุกคนดูเดี๋ยวผมถ่ายไปบางส่วนแล้วแหละเดี๋ยวถ่ายคลิปเต็มให้ดูว่าส่วนที่ผมทำกันเองงบประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูกันแต่ตอนนี้ขอแก้มันใหม่ก่อนแล้วกล้องตั้งเลย ดูดิกล้องนั้นอะผมจะนอนตรงไหนได้มั้ง
โอ้ยแล้วแต่ท่านเลยที่ท่าน
ไม่ไปดูดิว่าผมจะนอนตรงไหนได้มั่ง ตรงนี้ปะ
ไหนนอนด้วยเออนั่นแหละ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  ด้วยเอาลงมาอีกลงอีกเออลงอีกลงอีกลงอีก นั่นแหละ
คือผมโคตรลงทุนอ่ะมันร้อนมากจริงๆ
ไม่ เต้ยให้เอาเรียกให้เอาน้ำไปให้อ่ะครับ
อะไรนะ
เต้ยเรียกให้เอาน้ำไปให้กินอ่ะ
ได้เดี๋ยวออกไป
โอเค
วันนี้กำลังให้อาจารย์บอมเข้าไปตามวันใหม่อยู่นะ
ทำไปถึงไหนแล้วอะพี่
ก็ได้เกือบเกินครึ่งแล้ว
ไม่รู้ว่าอาจารย์บอมจะไปพูดให้วันใหม่มาได้ไหม ร้อนมาก
บ่นหิวน้ำ
อากาศร้อนด้วยแหละ
อ้อนแหละ
ได้ วู้ ทำไมนอนนิ่งเลย อ๋อได้ ได้ ได้เฮ้ยพี่บอล
อะไรอ่ะ
พี่เต้ยเป็นไรอ่ะ
เอาเมื่อกี้ยังบอกให้เอาน้ำให้กินดีๆอยู่เลยเป็นไรอ่ะ
เต้ย อุ้ยตัวมันร้อนมันตากแดดแน่เลยมันเป็นลมแน่เลยพี่เก็บดิ เฮ้ย ได้
อ่ะ
ไม่ใช่หรอกพี่เอา
เอาอะไรอ่ะ
เขาขึ้นก่อน
เอาอะไร
เอาเขาขึ้นก่อนหนูเอาไม่ไหว พี่เต้ย พี่หนูเอาไม่ไหว
เขาลงก่อนเขาลงก่อนเขาลงก่อน
เชี่ยเป็นลมเหรอ นี่เข้าบ้านเข้าบ้าน
มาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ก่อน โอ้ย
ไม่เป็นลม
ปุ๋ยอย่างหนักอ่ะ
พี่หนูไปเอายาดมแป๊บนึง
แรงไหม แรงไหม เร็วๆวันใหม่เร็วเร็วที่เร็วเร็วเร็ว
มองเห็น
เป็นลมนานยังเนี่ย
ไม่รู้เดี๋ยวเมื่อกี้ยังบอกดีๆอยู่เลย
พี่เต้ยฟื้นพี่เต้ยตื่นดิ พี่เต้ย พี่เต้ย พี่เอาน้ำมาลูบหน้าดิพี่
น้ำ
พี่เต้ย พี่เอาเข้าบ้านไม่ได้หรอตรงนี้มันร้อน
โอ้หนักอ่ะ
เต้ย
อ่ะ
พี่ตื่นดิหนูเอาไม่ไหว เรียกรถโรงพยาบาลไหม
อ่ะดิ โทรศัพท์หนูอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ข้างบนพี่ พี่เขาไม่ได้กินข้าวด้วยอ่ะ
เออดิ
พี่อุ้มเข้าบ้านไม่ได้เหรอ
โอ้หนักเมื่อกี้อุ้มมาก็จะล้มอยู่น่ะ โรงพยาบาลเบอร์อะไรท่าน
ไอ้1169
โรงพยาบาลเบอร์อะไรท่าน
ตื่นแล้ว
1169
พี่
พักก่อนเดี๋ยวทำต่อเหนื่อยทำมาทั้งวันแล้วให้พักก่อน
โรงพยาบาลเบอร์อะไรท่าน
1169 1169โทรทำไมอ่ะ
แกล้งเหรอ
ไม่พี่จะทำเดี๋ยวตื่นไปทำเองแหละไม่ต้องห่วงหรอก
แกล้งเหรอ
เดี๋ยวทำให้เสร็จแล้ววันนี้ขอนอนพักแป๊บนึง
อัดคลิปเหรอ
ไม่รู้
อัดคลิปเหรอ
อะไรพี่จะนอนพักเดี๋ยวค่อยไปตื่นมาทำต่อกวนอะไรให้พักมึงดิพักกลางวันมึงดิ
ไม่สนใจแล้วนะ
อะไร
อัดคลิปเหรอแกล้งใช่ไหมเนี่ย
แกล้งอะไรพี่นอนพักกลางวันแล้ว
ไม่ใช่แล้วเธอแกล้ง
กลางวันพี่นอนพัก
ไม่ใช่แล้วเธอแกล้งเขาแล้ว
แล้วเธอออกมาทำไม
ถ้าเธอนอนกลางตรงนั้นเธอบอกว่าให้เอาน้ำไปให้
ก็เอาน้ำมาให้ก็เพิ่งกินข้าวเสร็จก็นอนพักไง อะไร
มันหน้าไหม
ออกจากห้องแอร์มึงดิ
ทาดา
หยอกเลยก็ไม่เห็นออกมาสนใจผัวเลยผัวทำงานเนี่ยทำงานตากแดดเนี่ย
ทำไมจะไม่สนใจหนูก็ถามอยู่พี่จะกินไหมพี่กล้าไม่กินข้าว
ก็ไม่มีแบบมานั่งให้กำลังใจในร่มอะไรอย่างเงี้ย
หนูเหนื่อยแป๊บนึงหนูเหนื่อย
สงสารกั หน่อยได้ไหม
หนูเหนื่อยเลย หนูคิดว่าพี่เป็นลมจริง
ออกกำลังกายมันไงเป็นแม่คนต้องออกกำลังกายนอนอย่างเดียวไม่ได้ต้องออกกำลังกายเข้าใจไหม
หนูจะเป็นลมแทนแล้วนะ
เอ้ามาอยู่ตรงนี้ได้ไงวะตอนแรกอยู่ตรงนู้น โอเคทุกคนต้องโดนซะบ้างเธอสบายเกินนี่เขาทำกันอยู่สองคนเนี่ยตอนแรกบอกพี่เต้ยเดี๋ยวทำสวนเสร็จนะเราช่วยกันทำไม่ต้องจ้างคนอื่นหรอกเดี๋ยวช่วยกันทำแล้วก็ถ่ายคลิปแบบว่าอัปเดตสวนหน้าบ้านจัดสวนจัดอะไรเงี้ยพอเอาจริงๆปุ๊บหายหัวออกมาตอนเย็นคือทำอะไรถ่าย story ลง
ทำอะไร ก็พี่เสมอ
ก่อนจะรับชมคลิปต่อนะคะมาฟังอะไรดีๆก่อนนะคะทุกคน UN 589 นะคะน้องใหม่มาแรงแจ็คพอตแตกง่ายที่นี่จ่ายเร็วนะคะอัปเดตเกมใหม่กว่าใครเลยเป็นมาตรฐานสากลมากๆที่นี่นะคะการเงินมั่นคง 100% นะคะจะกี่ล้านเราก็จ่ายสำหรับใครนะคะที่เป็นสมาชิกใหม่นะคะสมัครตอนนี้นะคะรับไปเลยทันที 20% นะคะใครสนใจนะคะรีบ add ไลน์ไปเลยนะคะที่ @un589 นะคะอย่าลืมมีแอดนำหน้าด้วยนะคะทุกคนมันไม่ได้หนูมาตากแดดรอหนูท้องอยู่นะ
ไม่ได้ให้ตากแดดคือนั่งไงอยู่ในสายตาแบบว่าเฮ้ยมองมาแล้วแบบมันชื่นใจบ้างเข้าใจไหม
ก็เลยทำคลิปแกล้งเลย
อ้าวไม่งั้นเธอจะสำนึกเหรอ
แกล้งคุณแม่เหรอ
ไม่ได้แกล้งแต่ว่า
เดี๋ยวให้ FC ด่า
อันนี้คือสะท้อนสังคม
เดี๋ยวให้ FC ด่า FC ด่าพี่เต้ยตีแกล้งมันใหม่อีกแล้ว
โอ้ยทุกคนจะด่าผมลงอีกเหรอผมทำงานตากแดดทั้งวันอย่างเงี้ยดำหมดเลยเนี่ย
เหนื่อยอะ
ก็รู้
ตกใจหมดเลย
โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับอย่าให้ผมแกล้งอะไรคุณแม่อีกนะครับบอกมาเลยนะจ๊ะแล้วก็
FC ด่าดิเอาให้หนักๆดิขนาดท้องอยู่มันยังไม่เว้นอะ
โอ้ยอันนี้ไม่ได้แกล้งแบบให้แบบแรงเลยนะอันนี้แค่เศษเสี้ยวเองนะ
เหรอ
พอแล้วจะไปทำงานต่อแล้วไม่ได้เรื่องไม่ได้การได้งานเป็นเถียงกับเธอคือไปนอนต่อไปชีวิตนี้นอนอย่างเดียวกู เหนื่อย
ด่าสิทุกคนเดี๋ยวมึงเจอเอาคืนเดี๋ยวมึงเจอเอาคืนมั่งเดี๋ยวก่อนรอก่อน
Everybody shake it, baby.